จะมา รีวิวตัวละคร LINE Rangers นะครับ ขอปิดเสียงนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ มันจะได้ก็ ผ่านแบบที่1ก็ผ่านเลเวล7ส่วนแบบที่2ก็คือเคลียร์ด่านบอสครับ แล้วก็จะได้เหมือนกัน แล้วมันก็ยังมีอีกมาอีกตัวหนึ่งเป็น4ดาวครับ แต่คลิปนี้ผมยังจะไม่รีวิว ผมจะรีวิวแค่ Brown นายสถานีครับ <coughs> ของผมเพิ่งเวล39ก็ใช้แร่280ก็ไม่มากครับน้อย ถ้าคนแบบเวลยังไม่สูงก็จะอาจคิดว่ามากก็ได้ แต่มันก็ดีเหมือนกัน มันดีกว่าตัวอื่น นะครับ มันเป็นชนิด balance พลังโจมตีก็ถือว่าสูงเหมือนกัน แต่ถ้าพออัพสูงสุดก็น่าจะดีกว่า มากกว่านี้เยอะเลยนะครับ ผมว่า พลังโจมตีก็ 43,091 ส่วนพลังชีวิตก็ 478,720 ครับ ความเร็วในการโจมตีก็เร็วมากครับ ความเร็วในการเคลื่อนไหวก็ช้า แต่ในสารานุกรม เขียนว่าผู้ชื่นชอบ ระบบทางรถไฟและใฝ่ฝันอยากทำงานที่สถานีครับ เดี๋ยวพอผมเอาไป อัพสูงสุดเดี๋ยวผมจะมารีวิวใหม่เรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีพลังชีวิตครับ งั้นคลิปนี้ผมขอฝากแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ